เสียร้านของเราหรือว่าเฮียร้านระยองครับคุณสุพจน์เกียรติงามบอกว่าตามไปที่ตลาดเนินอุไรอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ วันที่ 11 มีนาคม น้องไรอันกาบดิตนะฮะยุคข้าวเรคคอร์ดจะไปพบกับท่านให้ความสุขความบันเทิงแบบนี้แน่นอนนะครับอ้าวยังไงก็ติดตามพ่อนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับคืนแรกของงานนั่นเองนะฮะเกษตรบ้านพ่อยังมีอะไรดีๆท่านได้ติดตามอีก5 วันนะครับเรียกว่า5 วัน 7 วันไปเลยดีกว่าอ้าวตั้งแต่วันนี้ 28 กุมภาพันธ์นะครับเราไปสิ้นสุดนะครับวันที่ 5 มีนาคมฮะกับศิลปินที่ท่าน อยากจะชมก็แน่นอนครับสำหรับเฮียร้านระยองของเราจัดให้ท่านอย่างเต็มที่อยู่วันนี้น้องแฮปปี้กับน้องไรอันกับประดิษฐ์เรียบร้อยไปแล้วนะครับตอนนี้ FC แฟนคลับนะฮะพอยกไม่ยกทุกท่านก็เตรียมขอลายเซ็นแล้วก็ถ่ายภาพกับน้องไรอันได้เลยใกล้ที่เต็มที่นะฮะเป็นศิลปินที่น่ารักมากนะครับจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดจัดมานะครับแน่นอนขอบคุณในส่วนของทุกท่านด้วย พรุ่งนี้อย่าลืมเตรียมตัวพบกับน้องณโมณัฐนิชานะครับ และก็บัวกมลทิพย์ฮะอย่าลืมให้กำลังใจด้วยนะครับผมให้กำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็วันที่ 1 มีนาคมนะครับ พบกับศิลปินปูแดงครับแล้วก็เต๋าภูสิงห์ฮะ เอาเป็นว่าเราจัดแบบระดับโอ้โหแกรมมี่โกลด์มาให้เลยนะครับเรียกว่าเต็มคาราเบลเลยดีกว่าแล้ววันที่ 2พบกับแอมชลธิชาครับแน่นอนนี่ก็เป็นศิลปินที่กำลังมาแรงเช่นเดียวกันนะครับท่านมาพร้อมกับโอสาวลูกทุ่งหมอลำอีสานนะฮะเวียงนฤมลนะครับนี่แกรมมี่เรคคอร์ดจัดมาเต็มที่ครับแกรมมี่โกลด์นะครับประธานโทษแกรมมี่โกลด์ของเราจัดเต็มๆไปเลยนะครับส่วนวันที่ 3 มีนาคมแน่นอนครับน้องมายมิ้น นะครับแชมป์วรรณกรรมเด็กนะฮะสมัยที่ 5 หรือว่า เรียกว่าคนนี้ก็ไม่ธรรมดาฮะตัวน้อยๆตัวเล็กๆแต่เล็กพริกขี้หนูและแน่นอนเจอกับต่ายอรไทยครับแม่คนนี้ราชินีดอกหญ้านะครับเขาเรียกว่าจากเมืองดอกบัวมากันแน่นอนเจอกันแน่ๆกับแฟนของต่ายอรไทยวันที่ 3 มีนาคมครับแล้ววันที่ 4 นะครับมีนาคมพบกับศิลปินมินตราอินทิรานะฮะก็บอกต่อๆกันไปด้วยนะครับจะขึ้นโชว์เวลาประมาณ 3 ทุ่มครับผมสำหรับมินตราอินทิรานะฮะและวันที่ 5 มีนาคมสุดท้ายของงานนะครับเกษตรบ้านพ่อของเรากับลานคอนเสิร์ตศิลปินนะครับเรียกว่าดูฟรีชมฟรีแบบไม่ต้องเสียสตุ้งสตางค์เลยกับบักแตงโมนี่วัยรุ่นสนุกสนานโจ๊ะโจ๊ะขาโจขาโจ๊ะทั้งหลายห้ามพลาดนะครับกับวงฮันแนวนะครับยังไงก็ฝากไปด้วยกันแล้วกันขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเป็นแรงใจพรุ่งนี้อย่าลืมครับแฟนๆศิลปินทุกท่านที่ผมได้ประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านรับทราบและก็ฝากนิดนึงกับการมาช้อปปิ้งจับจ่ายสินค้าต่างๆมากมายแล้วก็เรื่องของการประกวดนะครับนั่นก็คือ เป็นพันไม้สวยงามนะครับหลากหลายเหลือเกินโดยเฉพาะวัดเกิดงามแล้ววันนี้ก็ขอบคุณเครื่องเสียงดีๆเสียงที่ต้องบอกว่าโอ้โหดังๆครับผมเสียงที่การที่บอกนะครับขอบคุณด้วยเอาละขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยครับหรือช้อปปิ้งจับจ่ายสินค้านะฮะทั้งป่าไม้ต่างๆได้เลยเยอะแยะไปตั้งแต่ต้นจนถึงช่วงท้ายๆนะครับเรามาสนุกกันทุกคืนครับเช่นเดียวกันเรามีนัดกันที่นี่กับงานเกษตรบ้านพ่อที่อ่างเก็บน้ำดอกจานนะครับปลวกแดงของเราตรงนี้บอกกันไปก่อนด้วยครับวันนี้ดีเจไก่ผู้สวัสดีทำหน้าที่พิธีกรขาดยังไงขาดเขาเรียกว่าขาดไปบ้างมากไปบ้างอะไรยังไงกันแล้วแต่นะครับผม
เดี๋ยวถ่ายไข่บนรถได้อ่ะ
ก็ต้องขออภัยเลยทีเดียวเพราะว่าโอ้โหเห็นแฟนๆของไรอัลนี่ต้องยอมรับว่าสุดยอดนะครับจัดเต็มจริงๆเอาละครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ดีเจไก่ผู้สวัสดีไปก่อนขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ
มาทางนี้เลยมาทางนี้เลย
ขอให้ยายหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ
ยายหน่อยยายหน่อยยายหน่อย ยายอยากถ่ายยายอยากถ่ายยายอยากถ่ายยายหน่อย เออ โอเค
เดี๋ยวว่าจะเจอนั่นยาย ไปถ่ายยังไม่ได้อดอีกแล้วกูว่าไหนพี่เว้นอยู่ไหน
ได้แล้วเหรอ ได้กว่า
ต่อแถวต่อแถว
เป็นแรงใจหน้าจอนะลูกนะ
ภูเก็ตบอกมา
ไม่นอนตัวกลมเชียร์
ครับ ดูแลไม่ไหวแล้วแม่ตอนนี้
ซ้อนอยู่เลย อันถ่ายแม่แดงหน่อยลูก
น้องแดง
น้องแดงของพี่ โอเคครับผมหมูมาหมูมา หมูไป
สามหรอก
โอเคค่ะ
วันที่สามหรอก
โอเค แก้วเอาแก้วไหม แก้วไหมใส่ก่อนให้
เอาไหมนุ๊กเอาไหม มานะคะ
ใส่กดใส่รูปเนี่ย
อยากจับขอบคุณค่ะ อยากจับมืออย่างเดียว จับมืออย่างเดียว พ่อทำไมรีบอ่ะพ่อ
หายไปแล้ว เดินทางปลอดภัยครับ
เขาร้องไห้
เจอกันวันที่3นะลูก จ้าสวัสดีลูก
ปลอดภัยนะคะ
แม่อัง บ๊ายบายเจอกัน
พรุ่งนี้ซื้อนะป่าของ
เจอกันนะ
ไม่ต้องเลย อย่าดึงมือดิอย่าดึง พ่อแป๊บนึงค่ะอย่าดึงอย่าดึงพ่อแป๊บนึงค่ะแม่ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย ถ่ายได้
อีกยาวไกล
รถเราอยู่ไหนวะเนี่ย
อย่าขับรถเร็ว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 
ปล่อยมือก่อน ปล่อยมือก่อนปล่อยมือก่อน เอาวิจับนี่เอาวิจับ แม่โดนเสีย
อดทนนะแม่นะ
บ๊ายบาย
แม่แม่
บ๊ายบายกินแตงด้วยนะ
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ